นิยาย podcast เรื่องประตูแห่งกาลเวลา ตอนที่หนึ่ง ตอนคำเชื้อเชิญจากอนาคต เสียงดนตรีเปิดเบาๆคลอด้วยเสียงลมพัด มีใครบ้างที่ไม่เคยฝันถึงการเดินทางข้ามเวลา แต่สำหรับฉันมันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป แต่มันคือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังประตูบานหนึ่งในห้องนอนของฉัน เสียงเปิดประตูเบาๆ ตามด้วยเสียงลมหายใจ ประตูไม้เก่าที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ มันตั้งอยู่มุมหนึ่งของห้องนอนที่ตกแต่งอย่างหรูหราและอบอุ่น แต่ทุกครั้งที่ฉันเปิดมันฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันจะพาฉันไปที่ไหน เสียงเครื่องจักรทำงานเบาๆคล้ายเสียงกลไกหมุน ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังนั่งอ่านหนังสือ เสียงกึกก้องเบาๆดังมาจากประตูนั้น มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ฉันเดินเข้าไปใกล้และพบกระดาษแผ่นหนึ่งสอดอยู่ใต้ประตู เสียงกระดาษถูกเปิดออก เสียงอ่านจดหมาย หากคุณต้องการเข้าใจอนาคตของตัวเอง จงเปิดประตูนี้ในคืนนี้เวลาเที่ยงคืน ไม่มีชื่อไม่มีคำอธิบาย ใครเป็นคนส่งมันมา เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน เมื่อเข็มนาฬิกาชี้ที่เที่ยงคืน ฉันก้าวไปข้างหน้ามือจับลูกบิดประตู และบิดมันช้าช้าๆ เสียงประตูเปิดพร้อมเสียงลมพัดแรงขึ้น ข้างหลังประตูไม่ใช่ทางเดินหรือห้องมืดๆ แต่เป็นเมืองแห่งอนาคตตึกสูงระฟ้ารถลอยฟ้า และแสงไฟนับไม่ถ้วน ฉันกำลังยืนอยู่บนถนนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงเมืองอนาคต มีเสียงยานพาหนะบินผ่าน ทันใดนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงปริศนา เสียงนุ่มลึก ในที่สุด คุณก็มาถึงเรารอคุณมานานแล้ว เสียงตกใจ ฉันหันกลับไปมองเห็นชายในชุดสูทสีเงินใบหน้าคล้ายฉัน แต่ดูแก่กว่า เสียงชายปริศนา ฉันคือคุณ จากอนาคต และเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำร่วมกัน เสียงดนตรีตึงเครียดขึ้น คำถามมากมายผุดขึ้นในหัวฉัน ทำไมอนาคตของฉันถึงต้องย้อนกลับมา และเรื่องสำคัญนั้นคืออะไร เสียงหยุดเงียบ ก่อนเสียงดนตรีเบาๆคลอ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีวันหวนกลับ และความจริงบางอย่างที่ฉันไม่เคยคาดคิด เสียงดนตรีจบอย่างลึกลับ พบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณกล้าพอที่จะเปิดประตูบานนี้ ประตูแห่งกาลเวลาตอนที่สอง เงาแห่งอนาคต เสียงดนตรีลึกลับ เปิดขึ้นเบาๆ เสียงของเขายังคงก้องอยู่ในหัวฉัน ฉันคือคุณจากอนาคต และเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำร่วมกัน แต่สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจกว่าคือ ทำไมฉันในอนาคตถึงต้องมาหาฉันตอนนี้ เสียงลมพัดเบาๆสลับกับเสียงเมืองอนาคต เสียงชายในอนาคต น้ำเสียงจริงจัง เวลาของเราเหลือน้อยมาก สิ่งที่ฉันจะบอกอาจเปลี่ยนอนาคตทั้งหมดของเรา มีบางอย่างผิดปกติในไทม์ไลน์นี้ น้ำเสียงสงสัย ผิดปกติ อะไรคือสิ่งที่ผิดปกติ เสียงชายในอนาคต มีใครบางคน หรือบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอดีตมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ แต่ผลกระทบมันรุนแรงกว่าที่คิด เสียงกระพริบของอุปกรณ์เทคโนโลยี เขาหยิบอุปกรณ์ขนาดเล็ก คล้ายกระจกขึ้นมา มันฉายภาพของเหตุการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไป สงครามที่ไม่เคยเกิดขึ้น เมืองที่ไม่ควรพังทลายผู้คนที่ควรมีชีวิตกลับหายไป เสียงชายในอนาคต และมันเริ่มจากประตูบานนั้น ประตูที่คุณเพิ่งเปิดไป เสียงตกใจ ฉันเป็นคนเริ่มเรื่องทั้งหมดนี้งั้นเหรอ เสียงชายในอนาคต ไม่ใช่คุณ แต่มีใครบางคนใช้ประตูบานนี้เพื่อเดินทางข้ามเวลา และเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เพื่อเป้าหมายบางอย่าง เสียงดนตรีตึงเครียดขึ้น ก่อนที่ฉันจะซักถามเพิ่มเติม เสียงไซเรนก็ดังขึ้น เสียงไซเรนดังไกลๆ เสียงชายในอนาคต เสียงรีบเร่ง พวกมันมาแล้ว เราต้องไปเดี๋ยวนี้ ลนลาน ฉันมองตามสายตาของเขา และเห็นเงาดำเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว พวกมันดูไม่เหมือนมนุษย์ ดวงตาเรืองแสง และเครื่องจักรติดอาวุธ เต็มตัว เสียงปริศนา เสียงเย็นชา จับตัวมันไว้ เสียงปืนพลังงานแหวกอากาศ เราวิ่งฝ่าฝูงชนมุ่งหน้าไปยังซอยแคบๆในเมือง เสียงฝีเท้าวิ่งเสียงหอบหายใจ เสียงชายในอนาคต หอบหายใจ ฟังนะ มีแค่ทางเดียวที่เราจะหยุดมันได้ คุณต้องหากุญแจแห่งกาลเวลา งุนงง กุญแจแห่งกาลเวลา มันคืออะไร เสียงชายในอนาคต ไม่มีเวลาอธิบาย แต่จงจำไว้ว่าทุกความทรงจำของคุณซ่อนเบาะแสไว้อยู่แล้ว เสียงเปิดประตูอีกบาน เสียงลมหอบผ่าน เราเปิดประตูอีกบาน มันนำกลับมายังห้องนอนของฉันทุกอย่างดูปกติ แต่บางอย่างรู้สึกเปลี่ยนไป เสียงเงียบงัน ก่อนเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ บนโต๊ะหนังสือมีรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เด็กชายยืนอยู่หน้าประตูไม้บานหนึ่ง ในมือของเขาถือกุญแจทองเหลือง เสียงแผ่วเบา เด็กคนนั้นคือฉันเอง เสียงดนตรีลึกลับค่อยๆดังขึ้น จริงจัง ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้น และฉันต้องหากุญแจนั้นให้พบก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เสียงดนตรีจบลงอย่างเร้าใจ ความจริงบางอย่างอาจถูกซ่อนไว้ในอดีต แล้วคุณล่ะ พร้อมจะค้นหามันหรือยัง ตอนที่สาม กุญแจที่หายไป เสียงดนตรีลึกลับเบาๆคลอด้วยเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ เสียงจริงจัง ภาพถ่ายเด็กชายที่ถือกุญแจทองเหลือง เด็กคนนั้นคือฉันเอง แต่ฉันไม่เคยจำได้เลยว่าถ่ายรูปนี้ไว้เมื่อไหร่ และกุญแจในมือนั้น มันคือกุญแจแห่งกาลเวลาที่ฉันในอนาคตพูดถึงหรือเปล่า เสียงกระดาษถูกหยิบขึ้นมาเบาๆ ด้านหลังรูปถ่ายมีข้อความจางๆเขียนไว้ว่า กุญแจอยู่ในที่ที่ความทรงจำเริ่มต้น ความทรงจำเริ่มต้น หมายถึงที่ไหนกันแน่ เสียงบรรยากาศเงียบงัน ก่อนเสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเบาๆ ค่อยๆคิด ทันใดนั้น ความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามา สนามเด็กเล่นหลังบ้านเก่าบ้านหลังแรกที่ฉันเคยอยู่เมื่อตอนเด็ก มันอาจเป็นที่นั่น เสียงลมหอบเบาๆ เสียงกุญแจไขประตู ฉันหยิบเสื้อคลุมและรีบเปิดประตูออกไป ท่ามกลางความมืดของค่ำคืน ลมหนาวพัดผ่านเหมือนกำลังเตือนฉันว่าทางข้างหน้าไม่ง่ายเลย เสียงรถวิ่งผ่านเสียงฝีเท้าเดินบนใบไม้แห้ง เมื่อมาถึงบ้านหลังเก่า สนามเด็กเล่นยังคงอยู่ตรงนั้น ชิงช้าเก่าๆแกว่งเบาๆตามแรงลม และใต้ต้นไม้ใหญ่มีกล่องไม้ใบหนึ่งฝังอยู่ใต้ดิน เสียงขุดดินเบาๆเสียงไม้กระทบกัน ลุ้นระทึก ฉันค่อยๆขุดมันขึ้นมาเปิดฝากล่องออก ข้างในมีเพียงกุญแจทองเหลือง ดอกหนึ่ง และจดหมายเก่าๆ เสียงกระดาษเก่าถูกเปิดออก เสียงอ่านจดหมาย เสียงเด็กแผ่วเบา ถ้าเธอเจอกุญแจนี้ แปลว่าทุกอย่างเริ่มต้นแล้ว จงระวังเงาที่ไร้เสียงพวกมันเฝ้าดูอยู่เสมอ เสียงลมหวิว เสียงฝีเท้าเบาๆอยู่ห่างออกไป ตกใจ ใครบางคนกำลังเฝ้า ตกใจ ใครบางคนกำลังเฝ้าดูฉันอยู่ เสียงกิ่งไม้หักเบาเบา เสียงฝีเท้าขยับเข้าใกล้ เสียงกระซิบ ฉันรีบหยิบกุญแจและจดหมาย ใจเต้นแรง ก่อนจะหันกลับไป ตกใจ ใครบางคนกำลังเฝ้าดูฉันอยู่ เสียงกิ่งไม้หักเบาเบา เสียงฝีเท้าขยับเข้าใกล้ เสียงกระซิบ ฉันรีบหยิบกุญแจและจดหมาย ใจเต้นแรง ก่อนจะหันกลับไป ตกใจ ร่างในชุดคลุมดำยืนอยู่ใต้เงาไม้ ใบหน้าปกปิด ด้วยหน้ากากโลหะดวงตา เรืองแสงสีแดงจ้องมาที่ฉัน เสียงปริศนา คืนกุญแจซะ หรือไม่เจ้าจะไม่มีวันได้กลับบ้านอีก เสียงลมหอบแรงขึ้น ลนลาน ฉันไม่รอช้า วิ่งสุดแรงกลับมาที่ประตูในห้องนอน มือกำกุญแจแน่น เสียงฝีเท้าของมันไล่ตามมาไม่ห่าง เสียงเปิดประตู เสียงลมหอบแรง เมื่อประตูปิดลง ทุกอย่างกลับเงียบสงัด แต่เสียงกระซิบยังคงดังก้องในหัว เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก เสียงนาฬิกาเดินช้าช้า หายใจหนัก กุญแจอยู่ในมือฉันแล้ว แต่ฉันเพิ่งรู้ว่ามันไม่ใช่แค่การค้นหากุญแจ แต่มันคือการหนีเอาเสียงดนตรีจบลงอย่างเร้าใจ ฉันจะทำอย่างไรต่อไป เมื่อเงาแห่งอดีตเริ่มไล่ล่าและกุญแจดอกนี้อาจเปิดประตูที่ไม่ควรถูกเปิด เสียงดนตรีจบลงอย่างเร้าใจ ฉันจะทำอย่างไรต่อไป เมื่อเงาแห่งอดีตเริ่มไล่ล่าและกุญแจดอกนี้อาจเปิดประตูที่ไม่ควรถูกเปิด